นี่คือการต่อวงจรไฟฟ้าแบบวงจรอนุกรมและวงจรขนานนะคะ จากการต่อวงจรนี้นะคะ เรามาดูทิศทางการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนเมื่อเราเปิด กดสวิตช์นะคะ อิเล็กตรอนก็จะไหล จากลบไปบวก ซึ่งจะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าเกิดขึ้น ซึ่งทิศทางการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้านั้น มันจะเคลื่อนที่จากศักย์สูงไปยังศักย์ต่ำ อันนี้คือทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้า เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านหลอดไฟ หลอดไฟก็จะติดและทำงานได้นั่นเอง อันนี้คือการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าและอิเล็กตรอน มันจะเคลื่อนที่แตกต่างกัน เคลื่อนที่ตรงกันข้ามนั่นเองนะคะ